ครับก็ยังอยู่กันที่ชุมชนเสนานิเวศโครงการหนึ่งนะครับก็ได้มีการเปิดลู่วิ่งเพื่อสุขภาพ ซึ่งถือเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการออกกำลังกายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ อีกทั้งนะครับยังเป็นการส่งเสริมสุขภาพชุมชนอีกด้วยครับ เมื่อเร็วๆนี้ ดร.สรรเสริญ สมลาภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 3 ได้เดินทางไปเป็นประธาน ในการเปิดลู่วิ่งที่ลานออกกำลังกายชุมชนหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับคนกรุงโดยเฉพาะผู้สูงอายุได้มีสถานที่ออกกำลังกาย โดยมีนายบพิตรแสงแก้ว ผู้อำนวยการเขตลาดพร้าว นายกสิเดชชุติมัน สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตลาดพร้าว พร้อมด้วยทีมสขและประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ ภายหลังการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ดร.สรรเสริญได้กล่าวว่า โครงการนี้ได้ดำเนินการตามนโยบายสร้างเสริมสุขภาวะชุมชน ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนในพื้นที่มีพลานามัยที่แข็งแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ และในอนาคตก็จะมีโครงการสร้างศาลาริมน้ำและสะพานข้ามบึงน้ำแทนของเดิมที่ทรุดโทรมและคับแคบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลลอยกระทง จะมีประชาชนจำนวนมากมาใช้บริการที่บึงน้ำแห่งนี้ครับ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่สส ของท่านนะครับ ทั้งท่านพีรพันธ์พัฒนาแล้วก็ผม นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาขึ้นมานะครับ เราได้ประสาน หน่วยงานของรัฐบาลก็คือการเคหะ ครับเข้ามาสำรวจนะครับ แล้วก็พบว่า มีพี่น้องในหมู่บ้านเสนานิเวศหนึ่งเนี่ย ต้องการที่จะออกกำลังกาย นะครับ ก็มาดูสถานที่ออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ เป็นที่ออกกำลังกายกัน โดยทุกเช้าอย่างเงี้ยนะครับ โครงการนี้เนี่ยยังไม่จบเลยทีเดียวนะครับ ยังจะมีในเรื่องของสะพานข้าม สระน้ำนะครับ แล้วก็ท่าสำหรับไว้ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการลอยกระทงนะครับ
ด้านพลอากาศโทนิยมนาคนครประธานชุมชน กล่าวเสริมในเรื่องนี้ ว่าก่อนที่จะมาเป็นลู่วิ่งนั้น รอบบึงแห่งนี้เป็นเพียงทางดินธรรมดา หากปล่อยทิ้งไว้ก็ไร้ประโยชน์ ทางคณะกรรมการชุมชน จึงเสนอผ่านไปยังนักการเมืองในพื้นที่ ให้ประสานกับการเคหะแห่งชาติ ขอให้จัดสรรงบประมาณสร้างถนนคอนกรีต รอบบึงน้ำระยะ 476 เมตร เพื่อให้ประชาชนทั้งนอกและในชุมชน ได้มีสถานที่ได้ออกกำลังกาย ในระยะต่อไปนะครับก็จะขอให้มีการติดตั้งไฟทาง เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยต่อประชาชน ที่จะออกกำลังกายในช่วงเช้ามืดและช่วงค่ำครับ
ไอ้ลู่วิ่งที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ ดำเนินการสร้างเรียบร้อยแล้วโดยงบประมาณของท่านกทมนะฮะ ตอนเช้าเวลาเช้าประมาณเวลา ตี 5ถึง 6:30เช้าเนี่ยจะมีลูกบ้านมาใช้ประมาณ 300-400 ท่านเดินรอบวงกลมเนี่ย แล้วตอนเย็นก็ช่วง 17 ถึง 19มาอีกรอบหนึ่งจะใช้เยอะ ส่วนพื้นที่ออกกำลังกายสถานีต่างๆนี่ก็มีอยู่ 11 สถานีนี่ก็ออกมาเยอะ ได้ใช้ประโยชน์มาก เกี่ยวกับการปรับปรุงลู่วิ่งนี่เราจะมีโครงการทำอีกเยอะนะฮะจะมีปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดรอบบึงน้ำ แล้วก็ จะทั้งสร้างเขื่อนสร้างสะพาน แล้วก็ทำท่าน้ำเพื่อสำหรับใช้งานในเรื่องงานลอยกระทง